ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้จน จมทะเลน้ำตา เววาและเคว้งคว้างกลางผู้คนเจ็บจนไม่อยากหายใจ ถูกรักทำร้ายจนเปราะบาง ขอบฟ้าความหวังสีจางเหลือเกิน แต่บอกกับใจ ไม่หยุดฝันอธิษฐานในการนิรันดร์ อย่าหยุดศรัทธาสักวันคงได้พบเธอ อีกครึ่งหนึ่งของดวงวิญญาณ ฉันรออยู่ คนเคยรู้ใจ คนเคยรู้จัก จำฉันได้ ไหม เราเคยพลัดพรากกัน หากเธอกับฉันสวนทางกัน ในความฝัน อยากให้สายตาเราได้จ้องกัน และให้เธอบอกฉัน ว่าฉันข้ามเวลา เพื่อมาพบ เธอ
ฉันใช้ชีวิตมืดมนดัง คนที่มีแผลใจ แผ่นดินและพื้นฟ้ากว้างไกลมันกลับไม่เหลือทางให้เดิน ทอดทิ้งรักแท้ที่ข้างทาง ปล่อยทิ้งความหวังที่พังยับ เยิน อยากบอกกับใจ ให้หยุดฝัน อธิษฐานในการนิรันดร์ เจ็บกับศรัทธา กี่วันก็ไม่พบเธอ อีกครึ่งหนึ่งของดวงวิญญาณฉันรออยู่ คนเคยรู้ใจ คนเคยรู้จัก เธอไปอยู่ ไหน เราคงพลัดพรากกัน หากเธอกับฉันสวนทางกัน ในความฝัน อยากให้สายตา เราได้จ้องกัน โปรดให้เธอบอกฉัน ว่าฉันข้ามเวลา เพื่อมาพบเธอ หากเธอกับฉันสวนทางกัน ในวันนั้น ยามที่สายตา เราได้จ้องกัน อยากให้เธอบอกฉัน ว่าเราข้ามเวลา เพื่อมาพบ กัน
ที่ตรงนี้มี แต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ที่ตรงนี้นั้นมีเงา ไม่ต้องมีน้ำตา เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมาย
คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เพิ่งเข้าใจ คำนี้
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจเธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมาย
คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เพิ่งเข้าใจ คำนี้
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจเธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
ก็
เพราะความผูกพันที่เราสองมีต่อกันก็ไม่เคยมีใครคนไหนที่ดีเหมือนเธอไปจน
ก็ขอให้มีความสุขนะครับในชีวิตคู่มีลูกหัวปีท้ายปีนะครับ
ขอให้มีความสุขมากนะครับ
ก็ขออวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่แสนสุดสวยสุดหล่อของเรานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และขอให้มี อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ
ดีใจด้วยมากๆเลย อยากให้ปิ่นมีความสุข มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม และฉันจะรักเธอตลอดไป
ถ้าเราจะต้อง มีทายาทตัวเล็ก ร่วมกันในอนาคตเนี่ย น้องปิ่นพร้อมไหมครับ ที่จะมีทายาทตัวเล็กพร้อม ที่จะดูแล ร่วมกับพี่
พร้อมค่ะ
โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ขาเตรียมตัวเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้เลยนะคะ